สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู Ford Ranger รถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ ปี 2001 ทะเบียนวแหวนขอไข่ 3796 ทะเบียนกรุงเทพมหานคร คันนี้เลขไมล์ขับไปแล้ว 240,000 เศษครับ สภาพรถสวยครับ ติดหลังคาแคลิบอยมาให้แล้วเรียบร้อย มีบันไดพักเท้าทั้งสองด้าน สีสวยรอบคันครับ มีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งาน ที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นแถวฝากระโปรงด้านหลังนะครับ มีตำหนินิดหน่อย คันนี้ภาษีขาดนะครับ ภาษีขาดปี 65 แต่ต่อภาษีได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร เครื่องยนต์สภาพดีครับ น้ำไม่ดัน ไม่มีไอน้ำมันเครื่อง แบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้วลูกใหม่ครับ คันนี้ภายในสวยสะอาดนะครับ แผงประตูแผงคอนโซลยังสวยครับ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยปริ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ครับ เครื่องเสียงมีพร้อมฟังนะครับ กระจกใช้งานได้ปกติ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 67,000 บาท ราคาสามารถต่อรองกันได้นะครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้ติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ ขอบคุณครับ